สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับเอามาตามกันต่อครับพี่น้องสำหรับแนวทางเลขล่างอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม รู้สึกว่าเลขติดล่างเพิ่นนี่ น่าสิ5-6งวดแล้วครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชียร์มีสถิติให้พี่น้องเบิ่งครับผม ครับ ล่าสุดนี่ก็เข้าครับพี่น้องเนาะ เลขติดล่างเข้าที่2เด้อครับผมเลขติดล่าง ครับ เลขบนกับเขาเด้อครับผมงวดว่าหัน เขาทั้ง3ตัวเลยครับผม ครับ3ตัวแตกก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะอาจารย์สายบุญ ครับแล้วก็เลขติดบนล่างเนี่ยครับผม2569นี่ครับ เนี่ยครับผมไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเลขติดล่าง งวดนี้จะเป็นตัวใดครับผม ครับ มี เสี้ยนเด็ดๆเลขล่างเอามาประกบกับอาจารย์กันได้ครับผมครับ อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ อาจารย์สายบุญวัดป่าเลขล่างครับผมก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม เอาอาจารย์ครับผม เลขล่างเป็นยังไงอาจารย์ครับผม เฮ็ดแล้ววะครับ
อัน ครับเฮ็ดแล้วนะครับมานั่งเบิ่งกับ ไล่ไปกับ มันก็ไล่ถืออยู่ <laughs> มันก็ ผมก็ไล่ที่จริงก็
อ๋อที่ว่าอาจารย์ส่งให้ตอนแรกครับผม
ตัว ครับ แม่นตัวนั่นแหละครับแต่ผมมาไล่ไม่มันแหน่งตกเลขตัวนึง
อ๋อตัว
<laughs> ก็
<laughs> ครับ
เลยสงสัยก็เลยแกล้งว่าลองให้ลองไล่มาไล่เบิ่งใหม่ครับผม
ครับ
ตัวเก่าแหละครับมันได้ตัวเก่านั่นแหละ
อ๋อครับผม เลขติดบนล่างเลขติดล่างครับผม
ตามเลขเป็นล่าง สีใหม่แล้วนะครับจะเดินดีอีกว่าจะงวดที่7ที่ไปต่ออีกบ่ลองเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
อ๋อ เลขติดล่างนะครับ
ครับผม
471ครับ
ได้4ได้7ได้1ครับพี่น้องเนาะ
ครับผม ตัวประกบนำนะครับเนาะ
ครับผม
มี9มี2มี6มี0ครับผม
มี9มี2มี6มี0
ผมก็สิจับชุดเต็มมาก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ หลักสี่ก็24ครับ
24
64
64
หลักเจ็ดก็79 71
79 71
ครับหลักหนึ่งก็16 19ครับ
16 19ครับผม
ก็เน้นๆอยู่สี่ชุดก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
ก็เน้น24ครับ
24
79
79
16
16
แล้วก็71ครับ
71ครับผม
ครับ
นี่นะครับ
เอาเลขติดบนล่างนั่นบ่ครับอาจารย์
เอาโยอาจารย์ครับผม
ว่างหันกับเข่าสองตัวอยู่เนาะ
ครับเขา 2กับ6
ครับผม ครับงวดนี้เลขติดบนล่างอ่ะ7250ครับ
7250ครับ
ครับผม
7250นี่นะครับ
ใกล้ๆมือก็ค่อยมา เน่งรถเนาะครับเนาะ
ครับผม
โค้งสุดท้ายครับผม
โค้งสุดท้าย ที่อาจารย์ส่งให้สถิตินี่ก็เอาตัวนี้ขึ้นเบื้องได้เล่นป่ะครับผม
ครับ ครับแน่ครับสถิติ
เลขล่าง ครับ
ที่ผมส่งให้นะครับมันก็เดินดีมากประมาณ6งวดแล้วล่ะ 6-7 งวด
6 ครับผมเลขติดล่างเดินดีเด้อครับผม ครับปีใหม่นี่สิยาวต่อวะครับพี่น้องเนาะครับผม
ครับครับ
งวดแรกของปีครับผม471ครับพี่น้องเนาะ471สิมาบ่ครับผม จะมากับยาวครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เน้นให้4คู่ครับผมครับ ให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนแต่ว่าก็สิมา ย้ำอีกทีหนึ่งเด้อครับผมคัดให้อีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับผมคิดว่า งานอาจจะเดินดีอยู่ดอกครับเลขมันก็ ว่ามันเลข6ตัวกับผมก็ว่าเบิ่งคักแล้วล่ะครับ
ครับผม
เน้นแล้วล่ะครับเลขแต่ว่าที่แน่ๆก็เลขที่ล่างเฮาก็ ถ้า FC เพิ่นมีตัวเด่นตัวหยังให้เพิ่นเอาจับใส่ลองเบิ่งครับเนาะ
ครับ
บางทีเฮาก็จับใส่บ่เข้า
471 ครับผม เอา ก็มาเชียร์กันที่รบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผมบัดนี้
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขล่างได้ครับพี่น้องเนาะเลขล่างอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ครับ งวดที่ผ่านมากเทิงบนเทิงล่างเพิ่นก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับพี่น้องเนาะเขาเทิงบนเทิงล่างเลยครับผม กลับมาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องเนาะครับผม2 มกราคม68กับอาจารย์ครับ เดี๋ยวสำหรับข้อมูลเดี๋ยวก็มาเชียร์สิขึ้นต้นฉบับให้เบิ่งให้เด้อครับผมที่เพิ่นส่งมาให้ เป็นเลขสถิติครับพี่น้องเนาะอันนี้คือลงคลิปเด้อครับพี่น้องเนาะ ลงคลิปให้เห็นอยู่แล้วครับผม ครับ เลขติดล่างงวดนี้ครับผมได้4ได้7ได้1ครับผมได้4ได้7ได้1ตัวประกบได้9 2 6 0 9 2 6 0เป็นตัวประกบครับพี่น้องเนาะ2ตัวล่างได้ครับผมอันนี้เพิ่นก็ ประกบให้6คู่ครับพี่น้องเนาะ6คู่บ่หลายได้ครับผม6คู่บ่หลายครับ ก็มี2 4ครับผม6 4 7 9 7 1 1 6 1 9ครับผม6คู่ ส่วนตัวเน้นครับผมก็จะมี2 4 7 9 7 1ครับพี่น้องเนาะ2 4 7 9 7 1ครับแล้วก็6 1 6ครับผม4คู่นี้ ที่เป็นเน้นได้อครับผมครับ แล้วก็มาที่เลขติดบนล่างครับพี่น้องเนาะเลขติดบนล่างเมื่อว่างานเข่า2ก็คือ ลงล่างครับผม เข่า6คือบนครับพี่น้องเนาะเมื่อว่างหันเข่า2ตัวเลยครับผมไปบนล่าง งวดนี้มี7มี2มี5มี0ครับผม7250ต้องมีให้เห็นบนล่างครับ เอา ครับผมพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะเลขบนก็ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับเลขบนลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นเลขล่าง แล้วก็ก้อนหน้านี้จะเป็นเลขของปู่ครูบา ของปู่ครับผมที่เพิ่น สร้างวัดใหม่นี่นะครับผมให้กับ หลวงปู่ครูบานี่ครับพี่น้องเนาะหรือว่าหลวงตาครับผม แล้วก็มีจอน้ำบาดาลน้ำครับผมสิลงคลิปไปก้อนหน้านี้ เอาคลิปนี้เลขล่างเด้อครับพี่น้อง471ติดล่างครับผม ครับถ้าคลิปนี้ ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเลือกเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ2 มกราคม 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ